สวัสดีครับเพื่อนๆทุกคนผมครูออม LM Studio นะครับ อันนี้จะเป็นอีกพอดแคสต์หนึ่งนะที่วันนี้จะพูดเรื่องของ ไฟว์ เอ เอ็ม นะ แล้วก็จะพูดไปเรื่อยๆนะไปเรื่อยๆนะเพราะว่าเราทำ challenge กันเดือนหนึ่งนะ อาจจะมากกว่านั้นก็ได้นะ แต่ถ้าเกิดเอาเดือนหนึ่งก่อนเพราะว่าไม่รู้ว่านิสัยตัวเองเนี่ยจะสามารถสร้างการตื่นเช้าได้ไหมนะครับ วันนี้นะอ่า วันนี้ตื่นได้เว้ยตื่นได้ตื่นตีห้าเลยนะนาฬิกาปลุกตื่น ตื่นมาปุ๊บ เอาหัวลงไปฟุบหมอนแป๊บหนึ่งด้วยความยังง่วงอยู่ยังไม่สามารถปรับตัวได้ร้อยเปอร์เซ็นต์ แต่ว่า ได้ดูเวลาละเอาเอาเอาหัวไปฟุบหมอนสี่นาทีนะแล้วก็เดินลงมาอาบน้ำเลยอ่าเดินลงมาอาบน้ำเลยนะวันนี้จะแตกต่างกับวันอื่นๆนิดนึงก็คือเมื่อวานนะเมื่อวานเมื่อวานครูออมไปคุยกับคนใน Discord เนี่ยในข้างหลัง background เป็นรูปเป็นรูปเป็นรูป Discord นะเห็นไหม บอกว่าเฮ้ยเนี่ยเราทำ challenge นี้อยู่แล้วก็อธิบายประโยชน์ของ challenge นี้ไปให้คนใน Discord ฟังนะบอกว่าเฮ้ยตื่นเช้านะมันมีเหมือนมันเหมือนพลังอ่ะมันมีพลังแบบในการแบบทำกิจวัตรอ่ะสูงขึ้นเยอะเลยนะขนาดทั้งทั้งที่ไม่ได้ตื่นตีห้านะ เออแล้วก็พูดถึงเรื่องหลายๆเรื่องนะการพักผ่อนการนอนหลายๆอย่างนะแล้วก็เอาเวลามานั่งวาดรูปหรือเอาไปทำอย่างอย่างอื่นได้นะ ซึ่งก็ค่อนข้างจริงๆชอบเล่าพวกนี้ให้คนใน Discord ฟังอยู่แล้วเราเหมือนกับว่า Discord ครูออมค่อนข้างเป็น Discord ที่โชคดีนะที่มีเพื่อนๆน่ะหลายๆคนน่ะเข้ามาคุยบ่อยๆนะแล้วส่วนใหญ่เป็นน้องเป็นน้องๆเรียกว่าน้องๆเนี่ยน้องๆเป็นเด็กดีทุกคนเลย นะครับหลายๆคนก็โอ้โหฉันไม่ตื่นหรอกไม่อยากตื่นแน่ๆไม่แบบแต่แต่ก็แบบพอมันมีหลายๆหลายๆคนใช่ไหมบอกเออคุยว่าจะทำจะทำกันอ่ะอยากจะลองแหละคงอยากลองของอ่ะก็เริ่มเริ่มจะตามๆกันบ้างแล้วนะครับวันนี้ก็เลยจะพูดถึงเพื่อนเริ่มเดินทางโอ้รู้สึกดีจังเลยเนี่ยเนี่ยครูออมมีมีห้องนะครับที่ชื่อว่า ไฟว์ เอ เอ็ม Club อยู่ใน Discord นะครับนี่ ไฟว์ เอ เอ็ม Club นะครับซึ่งเป็นเป็นเขาเรียกว่ามันเป็นสิทธิพิเศษของนักเรียนเท่านั้นนักเรียนเท่านั้นถึงจะเข้าห้องนี้ได้นะคือบอกว่าจะว่าไอ้ Discord เนี่ยเป็น Discord ที่นักเรียนเฉพาะนักเรียนถึงจะสามารถเข้ามาใน Discord นี้ได้ไม่ใช่ว่าเอออะไรใครก็เข้ามาได้นะแต่เมื่อก่อนเคยมีกิจกรรมเปิดฟรีแหละเมื่อก่อนนู้นเลยแรกๆนะก็จะมีเด็กนักเรียนบางคนก็เข้ามาช่วงนั้นแต่เขาก็อยู่นานนะ อยู่นานถึงตอนนี้นะ ก็เนี่ยทุกคนทุกตอนนี้ทุกคนจะมีนี่เดี๋ยวให้ดู เขาเรียกว่าเป็นกิจกรรมนะครับ กิจกรรมอย่างเช่นอ่ะวันนี้ดูดูเวลาเลยน้องคุณเจ้าทันมางื้อ นะมาเลยว้าวันนี้สามารถลุกมาได้แต่มีสะดุ้งตื่นมานิดหน่อยตอนตีสามเนี่ยเขาตื่นเนี่ย ตีห้าหนึ่งนาทีเห็นไหม ครูออมมาเนี่ยเออมาแล้วงูยิ้มมาเลยตีห้าสี่นะทุกคนก็อ่าคุณทิชา อันนี้นิชาจาก อ่านะวิทเดอะเกิร์ลวิซีจีนะสอน Blender ก็มาด้วยอุ้ยมาเยอะเลยนะอันนี้คนนี้ไม่ได้นอนครับ <laughs> ไอเดียนี้ไม่นับนะคนไม่ได้นอนไม่นับคือเขาเขาเขาทำงานเนี่ย ทำงานเป็นกะดึกไอ้กะเออกะดึกแต่เช้าพวกเนี้ยนะมันก็เลยทำทำงานโต้รุ่งนะนักเรียนครูออมเหมือนกันน้องเอ๋ยนะ รายงานตัวเนี่ยวันนี้เผลอตื่นตีห้ามานับไหมอ่า มีหลายคน นี่คุณแป๊บตื่นห้าเหมือนกัน นะ เยอะเลย สังเกตว่า ตอนนี้มันไม่เหมือนเดิมแล้วนิดนึง คือเรามีเพื่อนเริ่มเดินทางอ่ะ เพื่อนเพื่อนร่วมเดินทาง พูดให้ชัดเมื่อกี้พูดไม่ชัดนะ รู้สึกดีมากเลย รู้สึกแบบอย่างน้อยนะ ถ้าเราตื่นมาทำไมอ่ะ นะ ก็ตื่นมาเพื่อเพื่อที่จะแบบพิมพ์ลงไปเนี้ยว่าตื่นแล้ว เออ แค่นี้ก็รู้สึกว่าเรามีจุดมุ่งหมายในชีวิตแล้ว นะในการไม่ใช่จุดหมายชีวิต จุดมุ่งหมายในการตื่นนะครับ เออ ก็รู้สึกรู้สึกดีมากว่ามีเพื่อนเริ่มเริ่มเดินทางนะ มันทำให้รู้สึกเหมือนแบบจริงๆเมื่อก่อนใช่ไหม อันนี้เนื่องจากเป็นพอดแคสต์ก็เล่าเล่าให้ฟังนะ มีช่วงหนึ่งไม่เข้าใจความรู้สึกนี้เลย คืออย่างเช่นสังคมนักวาดใช่ไหมมันจะมีแบบเออเพื่อนเพื่อนมาวาดรูปกันนะในในในสุ่มโซเชียลอ่ะ ไม่ไม่เข้าใจความรู้สึกนี้รู้สึกว่าไม่สนุก รู้สึกไม่อินอ่ะนะทั้งทั้งที่เราก็มี Discord นะแล้วเรานักเรียนก็มาวาดรูปกันนะ เราไม่อิน แต่เมื่อก่อนนู้นตอนเด็กๆเด็กๆเลยนะตอนช่วงประมาณปประถมอ่ะ ช่วงประถมแล้วก็ช่วงมหนึ่งมหนึ่งมสี่พวกเนี้ยนะช่วงนั้นอ่ะ ตอนนั้นครูออม เป็นคนที่แบบชอบวาดรูปใช่ไหมเราก็จะแบบมีนิสัยหนึ่งนิสัยที่มันมีนิสัยที่มันสะท้อนถึงณปัจจุบันเลยนะเป็น habit ที่เป็น good habit เลย คือเป็นคนที่เวลาคิดริเริ่มอ่ะเราจะ ชอบชวนคนมาทำด้วยกัน นะเป็นนิสัยที่อันนี้ป้ายยานิสัยนี้ถ้าทำถ้าทุกคนทำได้แบบเช่นเฮ้ยฉันจะทำสิ่งนี้แหละมันดีนะมันดีจริงๆนะแล้วก็มาเฮ้ยมารวมกลุ่มไหมมารวมกลุ่มกันไหมอะไรเงี้ยนี่เป็นนิสัยที่ครูออมมีตั้งแต่เด็กจนถึงทุกวันนี้เลยนะเออแล้วเราชอบนิสัยนี้มากนะแต่เกลียดนิสัยนี้อย่างหนึ่งก็คือเป็นคนทำอะไรได้ไม่นาน นะพอเป็นอย่างนี้เสร็จปุ๊บสักพักเราก็จะเป็นคนที่เลิกเองคนแรกๆนี่คือ นี่คือ habit เสียก็คือนิสัยที่เสียนะแต่ก็ยังมีอย่างน้อยก็ยังมีนิสัยนี้นะเออสมัยก่อนนู้นน่ะร่วมวาดรูปกันสนุกนะต่างคนต่างวาดรูปกันรู้สึกดีรู้สึกแบบเออวาดรูปแล้วมันมีคนวาดด้วยมันเหมือนมีเพื่อนร่วมเดินทางอย่างอย่างอย่างตอนเนี้ยนะมันแล้วก็จนถึงม.ปลายก็สนุกเพราะว่ามีโอ้ยวาดจริงจังเลย วาดมีวาดโดไปขายงานด้วยไปขายที่งานเมื่อก่อนชื่องานเราจำไม่ได้ละนะรู้สึกดีมากรู้สึกมันนะจนถึงมหาลัยก็ยังกลุ่มเดิมอ่ะเออมันแบบมีกลุ่มช่วยวาดรูปนะเมื่อก่อนตั้งชื่อว่ากลุ่ม Xbox คล้ายๆเครื่องเล่นเกมนะแต่ว่าเอาเอาตัวเอาตัวย่อของแต่ละคนมาผสมกันนะ X แบบเป็นหัวหน้ากลุ่ม B ก็บอมอะไร O ก็ออมจริงๆมันต้อง A เว้ย ใช้ O ไม่งั้นจะกลายเป็น X back แล้ว G มาจากก๊อปอะไรเงี้ยเรามารวมกันมันเหมือน Xbox เออ แล้วก็นั่งวาดรูปอะไรพวกนี้กันแต่พอแบบเราโตมาแบบผ่านการทำงานช่วงอายุสามสิบขึ้นมาเนี่ยแบบรู้สึกรู้สึกว่า มันความพอเราใช้โซเชียลมาวาดรูปหรือต่อต่อให้เราวาดรูปท่ามกลางใครก็ไม่รู้อะ รู้สึกมันไม่มันไม่อินเหมือนเมื่อก่อนอะเอออาจจะเป็นเพราะว่าอันนี้อันนี้เราเนื่องจากเราพูดถึงหัวข้อของ ไฟว์ เอ เอ็ม นะก็อาจจะพูดได้ว่าตั้งแต่พฤติกรรมช่วง ต้องเรียกว่าช่วงมหาลัยดีกว่า เพราะม.ปลายยังมีพฤติกรรมการตื่นเช้า เพราะว่าเราต้องเราต้องตื่นไปโรงเรียนนะ ช่วงมหาลัยเป็นต้นไปอ่ะ เราเริ่มแล้ว เราเราเริ่มแบบมีพฤติพฤติกรรมการตื่นที่ไม่ค่อยโอเคแล้ว และการนอนไม่โอเค ตอนนั้นติดเกมติด Ragnarok มีนะมีนอนตีสี่นะ แล้วก็ตื่นมาหกโมงเงี้ย เออ คือคือมีพฤติกรรมโต้รุ่งด้วยนะ หลายๆอย่างนะ พฤติกรรมการนอนไม่โอเค นะ แล้วก็หลังจากมหาลัยเป็นต้นมาเนี่ยมีทำงานบ้างฟรีแลนซ์ยิ่งตอนฟรีแลนซ์ยิ่งยิ่งตอนอยู่หอเพื่อนไปช่วยเพื่อนทำอยู่หอเนี่ยทำทำ thesis อะนะโอ้พฤติกรรมการนอนนี่ถือว่าระดับอุบาทอุบาทเลยนะ บางทีแบบนอนแบบนอนเช้าตื่นเย็น ตื่นเย็นนอนเช้า ไม่ตื่นอะไรไม่รู้อะโอ้โหอุบาทมากนะ เป็นจะบอกว่านักศึกษาเลยนะเตือนนักศึกษาแต่ละคนที่ฟังพอดแคสต์นี้นะ บอกเลยว่า เฮ้ยระวังดีๆนะ ระวังดีๆช่วงนั้นอะช่วงเนี้ยมันเป็นช่วงที่มันคุณอะจะถูกดอกเบี้ยคืนในอนาคตนะ ดอกเบี้ยเนี้ยหลายๆคนในใน Discord ครูออมนะว่าจะเป็นใครจะเป็นนักวาดที่ครูออมรู้จักที่เขาเริ่มบ่นเรื่องสุขภาพเรื่องเนี้ยส่วนใหญ่หลายๆอย่างมาจากตอนวัยรุ่นนะ มันจะมาเอาคืนกับคุณในอนาคตนะ ตอนนี้ไม่รู้สึกหรอกเพราะว่าตอนเนี้ย มันยังสบายสบายมันยังแข็งแรงนะ บางคนสามารถที่จะไปซึมเศร้าได้เลยนะ การนอนน่ะไม่ใช่การตื่นนะ อันนี้เรื่องของการนอน เพราะว่าการหลั่งสารเคมีพวกฮอร์โมนหลายๆอย่างอะ บางคนเป็นซึมเศร้าจะรู้นะว่าการความเป็นซึมเศร้าเนี่ยมันคือการผิดผิดเพี้ยนของสารเคมีในสมองนะ เออ เราลองคิดดูดิ สมมติว่าเราพูดความถึงความต่อเนื่องนะ บางคนบอกเฮ้ยไม่เกี่ยวกับตื่นตื่นนอนเลย มันเกี่ยวกับแบบเหตุการณ์ในชีวิตมากกว่า บริบทในชีวิตใช้ชีวิตแล้วก็โดนด่าโดนอะไรมานะ เราลองคิดว่าถ้าเกิดเรานอนดี นอนดีพอนะ ไอสารแบบสารหลั่งสารความสุขโดปามีนนะ สารความเครียดคอร์ติซอลนะ แล้วก็แบบ อ่า area แบบประมาณว่าพวก green area อะไรพวกเนี้ย การทำงานความเร่งรีบแต่ละอย่างในในร่างกายเรา ถ้าบริหารดีๆนะ จิตวิญญาณเว้ย soul set ของเราอะนะ แล้วก็แบบ health set นะ heart set นะรวมถึง mindset เนี่ยมันมีความประกอบกันอะคุณคุณจะแข็งแรงทางจิตใจและร่างกายผสมผสานรวมกัน เมื่อคุณมีความแข็งแรงทั้งหมดรวมๆกันเว้ย เออไม่ว่าจะเป็นแบบแนวคิดที่ดีกรอบความคิดที่ดี ร่างกายที่ดีนะจิตวิญญาณที่ดีนะแล้วก็มีหัวใจการแบ่งปันเอื้อเฟื้อที่ดีนะเมื่อคุณมีทั้งหมดพร้อมเว้ยเวลาคุณเจอเรื่องสะเทือนใจในชีวิตอ่ะมันจะยังมีเกราะเว้ยเกราะพูดเป็นเกมมีเกราะสี่ชั้นเลยอ่ะมาช่วยปั๊บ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 อะไรเงี้ย damage ที่โดนกระแทกของคุณเนี่ยมันจะน้อยลงเว้ยแต่เราลองคิดดูดิถ้าเรานอนน้อยใช่ไหมเราจัดเวลาบริหารไม่ดีเราไม่ได้ทำ planner ไม่ได้ทำอะไรเลยที่มันแบบมันช่วยทำให้บริหารเวลาชีวิตอ่ะเราเอาเวลาไปทำตอน rest zone ก็คือตอนที่แบบมันเอาเอาแบบ deep work อ่ะไอพวกงานที่ต้องโฟกัสเยอะไปทำตอนที่แบบมันเร่งรีบอ่ะนะตอนที่สมองมันไม่ได้พร้อมอ่ะแล้วคุณฝืนฝืนฝืนบ่อยๆอ่ะแล้วคุณใช้การแบบ ใช้ทรัพยากรในตัวบ่อยๆอ่ะยิ่งเฉพาะช่วงวัยรุ่นนะเออมันมีพอดแคสต์ตัวนึงอยากให้ฟังอันนี้ อยากให้ฟังมาก บอกว่าเลยอันเนี้ยวัยรุ่นได้ฟังเลยนะ หรือทุกคนนอนไม่ต้องวัยรุ่นหรอกผู้ใหญ่ก็ฟัง เนี่ยชีวิตดีขึ้นทุกด้านผ่านคุณภาพการนอนนะ WHY WE SLEEP ของ thelibrary นะ เดี๋ยวทิ้งลิงก์ไว้ให้นะ อันเนี้ยจะเป็นตัวที่แบบ โค แบบมันจะมันบอกมันเป็นตัวบ่งบอกดอกหลายๆอย่างเลยว่า การนอนมันคือยาที่ดีที่สุดในในโลก เรียกว่าในโลกนะเป็นยาเลยนะ ยาไอยาที่นี้ไม่ใช่ยาในแง่ในแง่ของแนวแนวคิดหนึ่ง mindset นะ เป็นยาที่กรมอนามัยโลกอ่ะเขาบัญญัติเลยนะว่ามันคือวิธีรักษาเลยอ่ะ วิธีรักษาหลายๆโรคเลยนะเนี่ยครูออมเป็นเบาหวานเป็นอะไรเงี้ยตอนนี้ช่วงนี้ที่ตื่นมาเนี่ยรู้สึกขาชาน้อยลง นะอันนี้วันที่สี่แล้ว นะตั้งแต่อัดพอดแคสต์มานี่วันที่สี่รู้สึกขาขาชาน้อยลงปกติขาจะชาก็เลยปลายประสาทไม่ดีเนี่ยวันเนี้ย รู้สึกเลยขาชาแบบเริ่มไม่ค่อยชาแล้วเว้ยแล้วก็แผลบางส่วนน่ะ หายหายแบบปกติก่อนหน้านี้มีมีมีไปผ่าหนองตรงขาแล้วแผลมันหายช้ามากนะตอนเนี้ยแผลเป็นสะเก็ดแผลเว้ยดึงออกมาไม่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 ปรับเปิดให้ดูนะเดี๋ยวมันจะอุจจาระ นะมันมันเป็นสีชมพูแล้วเมื่อก่อนช้ำๆม่วงๆเฮ้ยรู้สึกว่าเฮ้ยแค่เรานอนไม่กี่วันทำไมเหมือน growth hormone ทำงานเหรอวะขนาดยังนอนแบบไม่ได้เต็มที่นะถ้านอนเต็มที่จะขนาดไหนคือนอนเต็มที่คือหมายถึงว่าครูออมเป็นคนนอนยากไงถ้านอนถ้านอนแบบนอนร้อยเปอร์เซ็นต์อ่ะคือนอนเจ็ดชั่วโมงร้อยเปอร์เซ็นต์อ่ะแบบ deep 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 sleep จริงๆอ่ะมันมันน่าจะดีกว่านี้อีกนะเออลองไปฟังพอดแคสต์ตรงนี้ดูนะมันสุดยอดมากนะครับเป็นเป็นแบบเป็นองค์ความรู้ที่ดีเป็นเป็นประมาณว่าขนาดขนาดคนใน thelibrary ยังพูดเลยว่า เขาอ่ะพอเขาเขาฟังเขาอ่านหนังสือเล่มเนี้ยไอ้ V V WHY WE SLEEP เนี่ยเขา เขาปรับวัฒนธรรมองค์กรเลยปรับลักษณะของโครงสร้างองค์กรนะให้ให้แบบทุกคนน่ะ ใส่ใจกับการนอนมากขึ้นแล้วเพิ่มเวลาปรับเวลาอะไรเงี้ยปรับเวลาในการทำงานเลยนะคืออย่างนั้นเลยนะคือคิดดูมันปรับระดับองค์กรเลยอ่ะแสดงว่ามันมีผลมันไม่ได้มีผลแค่ mindset แล้วอ่ะมันมีผลไปถึงแบบ health set เลยอ่ะก็คือสภาพร่างกายเลยนะ เออถือว่าแบบยอดเยี่ยมมากเรื่องการนอนนะต้องตื่นนอนนะก็วันนี้ก็จะพูดเรื่องนี้นะแล้วก็อาจจะมาขอขอขิงนิดนึงนะ เออ เดี๋ยวขอขิงเรื่องนี้หน่อยแป๊บนึงนะครับเปิด Facebook ก่อน มันมันจะเป็นเรื่องของการแบบ เป็นสิ่งที่ประมาณว่า ไม่ชอบทำเลยอ่ะนี่ วันนี้ทำสำเร็จนะครับเอกสารทุกอย่างคือปกติครูออมจะจะเป็นคนทำบัญชีให้บริษัทตัวเองนะตัวเองอะทุกอย่างเลยไม่ใช่ทำบัญชีก็เริ่มทำเอกสารบัญชีไม่ได้ทำบัญชีมีมีคนจ้างที่จ้างทำ แต่มันจะมีแบบพวกต้องปริ้นนู่นปริ้นนี่ปริ้นนั่นอะต้องมาปั๊มตาเอกสารต้องมาแบบส่งคือมันต้องส่งทั้งทั้งกับของของกับฝั่งผู้เช่าผู้ผู้ที่แบบให้เช่าให้เช่าให้เช่าตึกนะแล้วก็ฝั่งของบัญชีนะซึ่งมันต้องทำทุกเดือน เราจะมีเอกสารเนี่ยงบงบพวกเนี้ยงบการเงินอะไรเงี้ยใบพวกเนี้ยที่ครูออมต้องเป็นคนทำเองนะครับ แล้วเวลาทำเนี่ยเราต้องเดินออกไปเดินออกไปทำตรงโต๊ะนะซึ่งเชื่อไหมดองดองการปั๊มเนี่ยไอเนี่ยไอตัวปั๊มเนี่ย ครูออมดองมานานมากนะมีหลักฐานการดองก็อยู่ใน planner นะ ดองการปั๊มดองมานานมากนะไม่รู้เขียนไว้ตรงไหนที่เทียนเปิดดูแล้วกันคือดองไว้ประมาณหลายเดือนเลยอะ แล้วไม่ทำสักทีไว้ทั้งนั้นที่บอกให้ตัวเองทำไม่ทำ วันเนี้ยก็แค่เขียนไว้ว่านะเดี๋ยวดู planner ครูออมนะ นะครับ print เนี่ย print เอกสารและปั๊มตาให้คุณแจง เขียนแค่ top priority สามตัวเพราะว่า ไฟว์ เอ เอ็ม เนี่ยเขาบอกว่าเวลาตื่นมาเราต้องมีเราต้องมี top priority สามตัวว่าต้องมีสักสามอย่างที่ต้องทำตอนเช้านะครับ เออจริงๆ top priority ตามหลักของ planner มันไม่ต้องทำตอนเช้าก็ได้ทำตอนไหนก็ได้ขอแค่มันสำคัญที่สุดแต่ถ้าเกิดเราถ้าเกิดเราเอามาผนวกกับ ไฟว์ เอ เอ็ม อ่ะมันเอามาทำตอนเช้าเลยก็ได้ นะ เออก็มีจ่ายภาษีที่ดินมีจ่ายค่าน้ำค่าไฟนะครูเอามีเอกสารเยอะมากเลยเนี่ยเอกสารมีอะไรเงี้ยต้องต้องมานั่งจ่ายผ่านมือถือต้องกดนู่นกดนี่บางคนก็อาจคิดว่าแค่กดเองแค่กดกดมันไม่เห็นยากไหนเลยนะคือเราลองคิดสภาพนะการทำพวกนี้มันมันเป็น deep work เว้ยคือมันต้องใช้สมาธิเว้ยมันต้องมานั่งดูดูตัวเลขเสร็จต้องมานั่งนั่งบอกเพื่อนอีกต้องพิมพ์ไปบอกเพื่อนใช่ไหมแล้วก็ต้องมานั่งแบบนั่งกด กดแบบใช้มือถืออย่างดีอย่างดีตอนนี้มันดีหน่อยมือถือมันโอนได้กดมือถือกดดูว่ามันหลายอย่างอ่ะมันมันมีความรู้สึกว่ามันเป็นอะไรที่ต้องกดหลายหลายจุดอ่ะนะคือมันต้องมานั่งดูนั่งกดนั่งสแกนนั่งอะไรเงี้ยแล้วก็นั่งเขียนเอกสารนั่งแบบเซ็นลายเซ็นนั่งปั๊มเอกสารแล้วก็นั่งจัดระเบียบเอกสารนั่งใส่แบบใส่ซองอะไรเงี้ยแล้วก็แล้วก็แบบเตรียมไว้อะนะคือมันเป็นอะไรที่มันโคตรเกลียดทำเลยอะคืออยากให้คนอื่นทำแทนมากเลยนะบางคนบอกว่างานง่ายๆจริงๆก็งานง่ายๆนะฟังเงี้ยมันงานง่ายๆแต่เราปกติอะต้องเข้าใจว่าปกติเราเราเราจะทำงานหน้าคอมไงแล้วเราตูดอะเนี่ยเนี่ยตูดมันจะลากงอกกับไอ้เก้าอี้เนี่ยแล้วเราเรางานอะไรก็แล้วแต่ที่ต้องเดินไปเดินมามันจะไม่อยากทำ habit ในในใจอ่ะมันจะบอกว่าไว้ทำไว้ก่อน คือคำว่าไว้ก่อนเนี่ยมันจะทำให้เราไม่ทำ นะไว้ก่อนมันไว้มันไว้ก่อนขนาดที่ว่าเป็นเดือนอ่ะหลายเดือนเลยอ่ะแล้วแล้วเราการตื่นเช้าอ่ะนะเนี่ยวันนี้ครูออมก็ตื่นมาตีห้าใช่ไหมแล้วก็เนี่ยอาบน้ำเลยหรือมาอาบน้ำนะแล้วก็ ไอ้นี่นะ แล้วก็ทำพวกนี้เลยนะเสร็จเลย เมื่อกี้ที่เปิดให้ดูทำเสร็จแบบแค่คุณทำเสร็จเป็นครั้งแรกที่เขียนแล้วทำได้วันนั้นเลยวันวันต่อมาปกติไม่เคยเอาไว้ก่อนตลอดนะเพราะมันงานที่ต้องใช้ต้องใช้การโฟกัส คือเมื่อก่อนถามถามว่า planner ดีไหมพวก bullet journal เนี่ยดีไหมดีมันทำให้เรามีมีเขาเรียกมี productive กับงานก็คือแบบมีมีการความสำเร็จการทำงานอ่ะแต่ว่ามันก็มีความสงสัยว่าทำไมมันไม่ทำนะมันทำบ้างไม่ทำบ้างทำไมดองบ้างอะไรเงี้ยทั้งทั้งที่เรามีการทำ bullet journal ทั้งทั้งที่เรารู้มันสำคัญ นะเราก็ไม่ทำนะมันก็ สะท้อนนะตั้งแต่ตื่นได้ตั้งแต่ฟังพอดแคสต์หลายๆตัวตั้งแต่แบบเข้าใจเรื่องการนอนเข้าใจเรื่องการตื่นทำไมต้องตื่นเช้าทำไมต้องนอนเยอะอะไรเงี้ยเราเข้าใจแล้วว่าสมองเราอะสมองเรามันอยู่ในพวก red zone บ่อย นะ red zone มันจะมีอยู่พอดแคสต์ตัวหนึ่งมันจะพูดถึงเรื่องของ ผมแบบ red zone นะ เนี่ยตัวเนี้ยตัวเนี้ยนะฮะ อันเนี้ยอันเนี้ย at your best คุณที่ดีขึ้นนะหนังสือเล่มเนี้ยส่วนใหญ่ตอนนี้ฟังจาก thelibrary ก็ขอแชร์ thelibrary แล้วกันนะถือว่ามันเป็นเป็นช่องที่สุดยอดมากนะไปฟังเถอะฟังแล้วฉลาดขึ้นฉลาดขึ้นเยอะเลยนะรู้สึกว่าในในในแบบช่วงเวลาเนี้ยช่วงที่ไปสอนศรีปทุมอ่ะนะแล้วเรามีเวลามานั่งมานั่งฟังพอดแคสต์อ่ะเพราะว่ารถติดอ่ะนะนั่ง <laughs> เนื้อฟัง thelibrary อย่างเดียวเลยนะมีฟังหลายอย่างนะมีฟังของ บางบางบางช่องก็มีอย่างเช่นอะไร มี Peanut Butter อะไรที่ฟังเรื่อง planner นะแต่ฟังแป๊บเดียวก็หมดแล้วนะแต่ thelibrary ฟังได้เรื่อยๆเนี่ยความลับการใช้เวลาสู่ความเป็นสู่ชีวิตแบบที่ดีที่สุดมัน the best เลยนะซึ่งไอ้ ไอ้เรื่องเนี้ยนะเอาเอาจริงนะสำหรับสำหรับครูออมนะยังยังไม่อาจจะไม่ best เท่าเท่ากับเรื่องของไอ้ไอ้ ไฟว์ เอ เอ็ม นะแต่มันมัน best ตรงที่ว่ามันทำให้เรารู้ไว้ว่า มนุษย์อ่ะมันมีมันมีสาม มันมันมีสามอย่างสามช่วงเวลาการทำงานไม่เหมือนกันก็คือเรื่องของแบบมันจะมี green zone ใช่ไหม yellow zone และ red zone นะซึ่งแต่ละแต่ละโซนเนี่ยแต่ละคนมีไม่เหมือนกันด้วยนะมีแบบแตกต่างกันด้วยเออซึ่งซึ่งแบบอันนี้สรุปมาคร่าวๆจำอาจจะจำผิดก็ขออภัยไปดูกันเองแล้วกันนะ เออก็คือไอ้ red zone เนี่ยมันจะเป็นช่วงที่แบบเราทำงานได้แหละแต่ว่ามันจะยุ่ง ยุ่งมากมันจะทำได้แต่งานที่แบบ ตอบแชทเนี้ยตอบแชทพิมพ์นะหรือดูอะไรง่ายๆอ่ะคือมัน red zone มันมันแย่ขนาดที่ว่าเราเรายังดูมังงะดูการ์ตูนยาวๆไม่ได้นะดูแล้วต้องแบบต้องหยุดอ่ะมันเหมือนกับสมาธิสั้นอ่ะช่วงสมาธิสั้นของมันเลยช่วง yellow zone ก็จะคือกลางๆกึ่มๆนะแล้วก็สามารถทำได้หลายๆอย่างนะครับก็คือ yellow zone นะช่วงช่วงที่ดีที่สุดคือ green zone นะซึ่งไอไอไอเรื่องของของไอเนี่ยความลับเวลาเนี่ย มันเป็นมันเป็นเรื่องที่เชื่อมโยงกับ ไฟว์ เอ เอ็ม นะแล้วก็เชื่อมโยงกับ WHY WE SLEEP นะไอความเป็น green zone นี่แหละคือตอนนี้ตอนที่ครูออมอัดพอดแคสต์อยู่ครูออมอยู่อยู่ใน green zone นะ green zone คือช่วงเวลาที่แบบมีพลังเยอะที่สุดนะมีเฟอร์มีเฟิร์มมีกองมีกองไฟมีมีความ deep focus มี deep มี mental mental focus มีหลายๆอย่างในตัว stamina แบบ คือตื่นมาแบบ full อะนะ full recovery เลยอะไรเงี้ยมีเยอะที่สุดนะคุณสามารถที่จะแบบฝ่าฟัน ถ้าเกิดคุณคุณอยู่ในเวลาที่อยู่คุณอยู่ green green zone อะคุณสามารถฝ่าฟันหลายๆอย่างได้แบบได้ง่ายๆเลยเออไม่ว่าจะเป็นงานที่ต้องใช้สมาธิเยอะความอะไรที่การออกกำลังกายหลายๆอย่างที่ขี้เกียจทำอะคุณฝ่าได้หมดเลยนะเพราะว่ามันมันจะมีพลังงานมากพอนะแต่เขาจะเขาจะบอกว่าเวลาเนี้ยห้ามไปทำอะไรอย่างเช่นไอ้ green zone เนี่ยอย่าเอา green zone ไปทำงานตอบแชทอะไรเงี้ยเพราะว่ามันใช้พลังงานสิ้นเปลืองพูดง่ายคือไอ้ best ไอ้ไอ้ at your best เนี่ยมันจะบอกว่าคุณเวลาที่คุณกระจอกอะเรื่องกระจอกนะมันกระจอกมาจากอะไรว่าใช้พลังงานผิดประเภทนะช่วงช่วงที่แบบคุณจะมาตอบเมลหรือตอบลูกค้าอะไรเงี้ยที่มันแบบมันใช้ใช้พลังงานแบบน้อยๆอะนะใช้พลังงานแบบแบบปลายๆอะแบบปลายๆเงี้ยคุณจะเอาควรเอาไปตอนที่คุณเป็น red zone นะ red zone มันเกิดตอนไหนก็แล้วแต่คนนะของครูออมน่าจะเป็นตอนดึกๆตอนเย็นๆนะตอนนั้นแบบพลังงานหมดแล้วอยู่ red zone นะไอ้พวกพวก yellow นี่ก็จะเป็นช่วงกลางวันอะไรเงี้ยเออยังทำงานได้อยู่อะไรเงี้ยคือเขาบอกว่าแบบแต่ละแต่ละโซนเนี่ยมันควรจะเอาไปทำงานแบบไหนซึ่งซึ่งมันทำให้เราจัดระเบียบได้อีกเว้ยปกติเราใช้ planner ใช่ไหมเราก็จัดระเบียบเวลาแล้วใช่ไหมจัดระเบียบงานแล้วใช่ไหมไอการอ่านหนังสือเล่มนี้มันเป็นการจัดระเบียบพลังงานเว้ยให้ให้ตัวเราอีก เฮ้ยมันแบบมันมันแบบ เหมือนกับว่ายิ่งเราฟังพอดแคสต์มากเท่าไหร่อ่ะเราเรายิ่งเรายิ่งรู้รู้รู้แบบอะไรที่มันวิทยาศาสตร์แล้วอย่างหนังสือพวกเนี้ยต้องบอกว่าบางคนบอกเอ้าเขาฟังพอดแคสต์เขาก็รู้กันหมดดิฉลาดกันหมดนะลองฟังดูนะคือหนังสือพวกนี้เวลามันสร้างมาเล่มหนึ่งเนี่ยมันไม่ใช่แบบเขียนมาวันเดียวเสร็จนะมันใช้ประสบการณ์ทางชีวิตของคนน่ะหรือใช้บทวิจัยใช้บ้าบอคอแตกอ่ะต่อให้หนังสือเล่มนั้นไม่ได้ดีที่สุดนะกว่ามันจะเขียนได้เล่มหนึ่งอ่ะกว่ามันจะผ่านกองบรรณาธิการกว่ามันจะขายกว่าแล้วกว่า thelibrary หรือกว่าพอดแคสต์ดีๆเขาจะหยิบมาคือมันคัดกรองคัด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 มาหลายขั้นแล้วอ่ะนึกออกป่ะแล้วเขาก็นอกจากคัดเสร็จนะอ่านเสร็จทางทางแบบทำพอดแคสต์อ่ะที่ที่มีความสามารถอย่าง thelibrary จะมีหลาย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 อันนะอย่างเช่น Mission to the Moon นะแล้วก็มีแน็กมีอะไรหลายๆอันอ่ะที่เป็นเป็นแบบเป็นพอดแคสต์ที่เทพๆอ่ะอย่าง thelibrary อ่ะเขาจะคัดแล้วคัดอีกคัดแล้วคัดอีกอ่ะแล้วเขาก็สรุปอีกทีเว้ยแล้วเราแล้วเราเหมือนกับเรากินเราเขาเอาเนื้อเนื้อแบบชั้นแบบ เอ ห้า โยนมาใส่หัวเราเนื้อเทพๆอ่ะคือเราฟังแล้วเราก็ได้แบบได้ของดีที่สุดอ่ะดีที่สุดแบบ the best ที่สุดเนี่ยเราเราได้ยินเนี่ยเราก็อัดมาในเวลาที่มันมันมันน้อยที่สุดเท่าที่เท่าที่แบบหนังสือมันจะบอกมันบอกเรามาได้อ่ะเออจะบอกว่าฟังครูออมพูดพูดเงี้ยยังเสียเวลากว่าไปนั่งดูพวกนี้อีก <laughs> นะจริงๆบางทีตอนทำพอดแคสต์ก็แอบคิดนะใครมันจะมาฟังพอดแคสต์เราวะเพราะว่ามันฟังแล้วมันเสียเวลาไปไปฟังไปฟังพอดแคสต์ดีๆดีกว่าแต่ไม่เป็นไรเราอัดไว้นะบางคนอาจจะอยากฟังนะครับเออวันนี้ก็สรุปนะก็คือเราได้ตื่นมาแล้วเย่แล้วก็เราก็มีตอนตื่นมาช่วง ถึงเจ็ดโมงไปแอบงีบอีกรอบหนึ่งเพราะว่ายังรู้สึกได้เลยว่าเรายังนอนไม่พอเพราะว่าอย่างที่บอกนอนไม่ถึงเจ็ดชั่วโมงเลยอย่างตอนน่าจะหกชั่วโมงหรือห้าชั่วโมงด้วยซ้ำเพราะว่าโอเคเราเรานอนสี่ทุ่มแต่ว่านอนจริงอ่ะมันสภาพเขาเรียกคุณภาพการนอนมันไม่ถึงอ่ะนะเราก็เลยยังไม่ร้อยเปอร์เซ็นต์นะเห็นคนอื่นตื่นได้ง่ายโคตรอิจฉาเลยในในในกลุ่ม Discord อ่ะรู้สึกตื่นง่ายทุกคนเลยครูออมนี่แบบต้องใช้ความพยายามในการตื่นสูงมากนะ fail แล้ว fail อีกเนี่ยวันนี้เพิ่งตื่นได้ตื่นได้เสร็จยังมีฟุบมาลงทำงานเสร็จร่างกายบอกเลยว่าไม่ไหวแล้วขอนอนสักงีบนะเลยเดินไปนอนประมาณยี่สิบนาทีนะก็เป็นการแบบนอนแบบเร็วเป็นการพักผ่อนแบบแบบฟึดนะเหมือนเหมือนแบบเป็น fast เป็นเป็น fast sleep อะนะให้มันให้มันเกิดขึ้นเร็วตอนนี้ก็รู้สึกสดชื่นเวลาสดชื่นมันรู้สึก ไม่รู้คนอื่นเป็นหรือเปล่านะ พอเวลารู้สึกสดชื่นเว้ยแบบจริงๆอะทำงานได้มันรู้สึกตรงเนี้ยตรงนี้นะตรงนี้เลยด้านอันนี้เป็นเป็นด้านซ้ายนะมันรู้สึกเหมือนมีน้ำหยดอะแบบไม่ใช่หยดแบบเลือดไหลนะคือรู้สึกมันเหมือนน้ำหยดแล้วมันฉ่ำๆอะมันจะฉ่ำๆอะมันเหมือนมันเย็นๆอะมันจะรู้สึกเย็นแล้วฉ่ำตรงเนี้ย มันเป็นสภาวะที่ที่เกิดขึ้น เกิดขึ้นตอนที่รู้สึกว่ามันนอนพออะหรือแบบพลังงานมันมันมันแบบมันฟูจริงๆอะเออมันจะถึงเกิดขึ้นอะเออมันรู้สึกเป็นน้ำอย่างนะเหมือนน้ำหยดเลยเหมือนเหมือนเหงื่อตรงเนี้ยเหมือนเหมือนเหงื่อตรงเนี้ยแต่เย็น เย็นแล้วก็เอาเอาอารมณ์เหมือนเมนทอลอ่ะเหมือนกินมิ้นท์อ่ะมันจะมิ้นมิ้นท์อ่ะตรงเนี้ยเออตอนนี้ยังเป็นอยู่เลยรู้สึกแบบอันนี้เลยความคือแบบ มันร่างกายมันบอกเราชัดเจนเลยเรารู้สึกว่าร่างแบบร่างกายมันบอกอะไรเราชัดขึ้นนะว่ากูพร้อมแล้วเออ กับกับร่างกายที่มันบอกเราว่าแบบมันบอกว่ามันบอกจริงไม่จริงว่าเออเฮ้ยมึงอย่าทำเลยอย่างเงี้ยไอ้นี่ไม่ใช่ร่างกายบอกไอ้นี่มันคือจิตของเราบอก mindset เราบอกนะเอ้ยอย่าทำเลยเออพวก fixed mindset นะพวกคนนิสัยไม่ดีบอกแต่อะไรที่มันบ่งบอกว่ามันไม่ได้เป็นคำพูดอ่ะมันเป็นสัญญาณออกจากร่างกายเช่น ปวดหัว ปวดหัวมากแบบทำงานไม่ไหวแล้วมันจะปวดหัวกับเนี่ยอย่างเย็นๆตรงหัวเนี่ยกับรู้สึกว่าเฮ้ยมันมันไหวอ่ะนั่นน่ะคือคือแบบมันเป็น health ไอ้พวก health set มันบอกเราอ่ะมันบอกว่าฉันฉันพร้อมว่ะเออร่างกายอะไรเงี้ยนี่โคตรดีเลยนะแล้วแล้วเวลาที่เราตื่นมาเนี่ยนอนพอตื่นมาเรามีความสามารถในการจัดการพลังงานเราเข้าใจหลายๆเรื่องนะแล้วเราทำทำมันเป็นสม่ำเสมอเป็นนิสัยอ่ะจนเป็นสันดานอ่ะเรียกสันดานเลยก็ได้นะ เราร่างกายมันจะพูดอะไรเราชัดขึ้นมากแม้กระทั่งเราคุยกับจิตวิญญาณตัวเองก็ชัดว่า นายนายเป็นใครอะไรเงี้ยนายเป็นใครคำว่าคำตอบมันคือฉันคืออย่างครูออมก็จะบอกมันจะบอกว่าฉันคือคนที่จะประสบความสำเร็จในด้านของของเรื่องนี้เรื่องนี้เรื่องนี้อย่างครูออมจะเป็นด้านของอะไรด้านของการสอนนะอย่างครูออมอยากประสบความสำเร็จในในเรื่องของการการทำ YouTube นะการเป็นที่รู้จักนะอยากจริงๆอยากทำรายการแบบนั้นเองด้วยนะแบบนั่งปรึกษาปัญหาอะไรเงี้ยคือคือแบบนายมันร่างกายบอกว่านายจะไปทางนี้แหละนะทางนี้นายชัดแล้วนะนายเป็นต้องเป็นคนที่ต้องพูดต้องใช้ประสบการณ์พูดมันอาจจะไม่เป็นรูปร่างชัดว่ามันเป็นอาชีพอะไรอะแต่มันบอกว่าเราต้องมาทางนี้เลย นายนายมีหน้าที่แล้วหน้าที่ของนายคือนายต้องมาทางนี้ เออมันมันมันเนี่ยคือ soul set ของเรามันบอกนะซึ่งมันรู้สึกดีโอเค ก่อนหน้านี้คือ soul set มันไม่พูดเลยมันเงียบเงียบเลยนะไม่ไม่รู้จักว่า soul set ด้วยซ้ำมันเงียบพอเราฟังพอดแคสต์เราได้ยินคำว่า soul set mindset อะไรเงี้ยนะ ก็รู้สึกว่าเฮ้ย เดี๋ยวผมครูออมขอเปิดอนุญาตเปิดอันนี้ให้ฟังให้ดูนะ อันนี้เอามาจากพอดแคสต์นะครับ วันนี้ข้อมูลเยอะหน่อยเหมือนทำพอดแคสต์ให้ดีขึ้นเนี่ยสี่ interior interior empire นะครับเป็นถ้ารู้สี่อย่างนี้คือเป็นเป็นสุดยอดเป็นที่สุดนะ เป็นเขาเรียกว่าแบบยอดเยี่ยมอะยอดเยี่ยมมากเออก็คือ mindset กรอบความคิดนะ สองก็คือ health set นะความรู้สึกฟรีรู้สึกอิสระรู้สึกเป็นรู้สึกดีรู้สึกแบบจิตใจเป็นหัวใจอ่ะมันจะเป็นนามธรรมอยู่นะรู้สึกขอบขอบคุณเกิดฉันเกิดมาฉันขอบคุณตัวเองเกิดมาที่มีแบบ ที่มีแบบความแบบความแน่วแน่เนี่ยมันลงมันเป็น heart set นะแล้วก็ลงไปอย่างนี้จะเป็น health set ก็คือร่างกายนะร่างกายขอบคุณร่างกายตัวเองแบบร่างกายที่แข็งแรงมีการออกกำลังกายบ้างมีการนอนเยอะๆไอการนอนการตื่นเช้าเนี่ยคือ health set นะการบริหารพลังงาน ก็คือ health set ผสมกับ heart set สองอย่างนะ health set heart set แล้วการที่แบบทำทุกอย่างแล้วเรามีความพร้อมนะแล้วเรามีความรู้สึกว่าเราเกิดมาทำไมเนี่ยเราเกิดมาแล้วเราแบบเติบโตมาทำไมเราเราค้นพบหน้าที่ตัวเองเรารู้สึกว่าอันนี้เราทำได้ดีเรามีพรสวรรค์เรามี talent อ่ะนะพรสวรรค์ขอพูดเป็นก็ talent นะมันไม่ใช่พรสวรรค์ที่แบบเกิดมาแล้วคุณแบบยอดเยี่ยมโมพิเศษแบบสุดยอดเลยพรสวรรค์คือคุณเกิดมาแล้วคุณรู้สึกว่าคุณทำมันได้ดี ไอ้ดีมากดีเหนือก็อีกเรื่องนึงทำมันได้ดีก็คือ talent แล้ว นะภาษาไทยมันดูเวอร์ มันมีข้อสวรรค์ไงพรสวรรค์แบบ bless heaven blessing อะไรเงี้ยมันมันดูคิดมันดูเวอร์แต่ของภาษาฝรั่งอ่ะภาษาอังกฤษเขาเรียก talent มันก็แค่สิ่งที่คุณทำได้ดีอ่ะนะคุณทำได้ได้โอเคอะไรเงี้ยนะมันมันก็คือแบบรวมๆกันอ่ะมันเป็นตัวคุณอ่ะคุณประกอบกันอ่ะ คุณจะเป็น soul set ก็คือสิ่งที่บอกว่าคุณเกิดมาเพื่ออะไรเพื่อทำอะไร นะซึ่งถ้าเกิดคุณมี soul set ที่แข็งแรงมีไฮมีทุกเนี้ยคุณจะเป็นซึมเศร้ายากมาก ยากมากเพราะว่าอะไรวะหนึ่งในการเป็นซึมเศร้านะเรื่องมันคือสารเคมีใช่ไหมอย่างแรกคือร่างกายคุณแม่งแข็งแรงมัน growth hormone หลั่งดีอะไรดีนอนนอนหลับดีออกกำลังกายดีใช่ไหมถ้าคุณมีพวกนี้สารเคมีจะไม่ค่อยเพี้ยนเพราะทำไมอ่ะบางมันมีหลักฐานทำไมคนเป็นซึมเศร้าเขาถึงต้องมี activity หนึ่งออกคือออกกำลังกาย นะเพื่อให้มัน เขาเรียกว่าให้ให้เซลล์กล้ามเนื้อมันแข็งแรงเว้ยแล้วมันแบบหลังแบบเขาเรียกว่าไปไปไปแบบไปเผาผลาญน้ำตาไปไปแบบเผาผลาญฮอร์โมนแล้วทำไมต้องต้องแบบต้องนอนเยอะๆอ่ะคนเป็นซึมเศร้าทุกคนอ่ะหาหมอหมอจะบอกให้นอนเยอะ นะเพื่อ growth hormone ไงเพื่อปรับสมดุลของฮอร์โมนไงถ้าคุณมีมันอยู่แล้วนะคุณมีมันทั้งสี่อย่างอยู่แล้วตั้งแต่ก่อนคุณเป็นซึมเศร้าหรือคุณจะไม่เป็นเลยโอกาสเป็นจะยากมากนะเพราะว่าคุณมีเกราะเกราะที่แข็งแรงมากๆเนี่ยในสี่ตัวเนี้ยนะจะถามว่าถึงกับไม่มีเลยไหมถึงกับไม่มีทางเป็นเลยไหมมันอาจจะไม่ใช่อย่างนั้นอันนี้ไม่รู้เพราะว่าไม่ใช่นักวิทยาศาสตร์แต่แต่เป็นความรู้สึกจากลึกๆเลยว่าถ้ามีสีเนี่ยโอกาสเป็นเนี่ยจะยากมากนะจะโอกาสที่เป็นซึมเศร้าถ้าคุณไม่สะเทือนใจแบบโคตรสะเทือนจริงๆอ่ะหรือคุณไม่ได้ไม่ได้มีความอ่อนแอไม่ self-esteem คุณต่ำจริงๆอ่ะเออหรือว่าคุณไม่ได้โดนยาโดนของอะไรจริงๆนะมันมันไม่น่าจะเป็นเลยอ่ะเออหรือหรือถ้าเกิดคนบางคนอ่ะที่เป็นอยู่แล้วอ่ะคุณมาเพิ่มสี่ตัวเนี้ยคุณจะกะจะหายเร็วขึ้น นะเพราะว่าในพนักงานที่พนักงานครูออมอ่ะที่เขาเป็นซึมเศร้าเขาก็รู้สึกได้เขาเขาจับเขาจับสี่ตัวเนี้ย เออแล้วเขารู้สึกว่าเขาหาย เออก็แบบออกกำลังกายเยอะนะนอนเยอะๆกินยาแล้วรู้รู้มี mindset ที่ดีใช่ไหมแล้วก็รักษาตัวเองแล้วก็แบบพูดกับตัวเองขอบคุณตัวเองบ่อยๆอย่างเงี้ยบางทีมันเพิ่มนะ ประมาณนี้โอเคสำหรับพอดแคสต์เนี้ยก็มีเพียงเท่านี้นะก็อัดมาเยอะพอสมควรแล้วนานแค่ไหนละยี่สิบหกนาทีแล้วขอบคุณที่ฟังมาถึงตอนนี้นะครับแล้วก็ขอให้วันนี้เป็นวันที่ดีของทุกคนนะครับสวัสดีครับเจอกันพอดแคสต์หน้าครับ